สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับ Kwang KTS อีกครั้งนะคะ วันนี้ก็จะมาแนะนำละครเรื่องมือปราบมหาอุตม์ทางช่องสาม ละครแนวพีเรียดแอคชั่นผลงานจากค่ายหกสี่เอี่ยวของผู้จัดคุณหงธันนิธิฉันเอกสิทธิ์นำทีมโดยสองพระเอกหล่อเข้มต่างสไตล์เกรท วรินทร ปะทะเต้ย พงศกร และนางเอกสาวผู้มีความลับบางอย่างซ่อนอยู่อย่างน้ำตาล พิจักขณา รวมด้วยแพร์ พิชชาภา ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยแปด สันติหรือกระทิง ตำรวจหนุ่มอนาคตไกลได้ติดยศขึ้นเป็นผู้กองกระทิง เวลาอยู่ในเครื่องแบบ เขาคือผู้กองที่ตรงฉิน ไม่เคยเกรงกลัวใคร แต่เมื่อใดที่ถอดเครื่องแบบ เขาคือนักเลงหัวไม้ ที่ไล่ปราบผู้ร้ายแบบนอกกฎหมาย ส่วนไม้โจรเต็มตัวที่ออกปล้นสะดมคนรวย เพื่อเอาเงินไปช่วยเหลือคนจน โดยใช้ชื่อว่าเสือผาด คนจนเห็นเขาเป็นพระเจ้าที่คอยช่วยเหลือ แต่เหล่าคนรวยต่างมองว่าเขาเป็นปีศาจ แต่ก็ไม่เคยมีใครได้เห็นใบหน้าที่แท้จริงของเสือผาดเลย ในขณะที่บุหลัน ชื่อในอดีตของเธอคือกำไล หญิงสาวที่เคยสดใส แต่เมื่อโตเป็นสาว เธอทำงานเป็นนักร้องในบาร์ที่เขาสมิง และมีความลับบางอย่างที่ไม่เคยบอกใคร ที่เขาสมิง ทุกคนรู้จักเสือหาญหรือเฮียหานเป็นอย่างดี เสือหาญคือคนที่ทำให้สันติ ไม้และกำไล ต้องเจอกับชีวิตที่ยากลำบากเมื่อสิบปีก่อน จนต้องแยกย้ายกันไป แถมยังทำลายชีวิตของพวกเขาอย่างไม่มีชิ้นดี จนตัวเองได้เป็นใหญ่ กลายเป็นเฮียหานที่ใครๆก็ต้องยอมจำนน แม้กระทั่งตำรวจรถใหญ่มากมาย และหนึ่งในนั้นคือทวี ลูกน้องที่เขาปลุกปั้นจนได้ขึ้นเป็นผู้กำกับ ด้านกระทิง ไม้และบุหลัน ต่างก็จำกันไม่ได้ เพราะเขาทุกคนเปลี่ยนชื่อและแยกย้ายกันไปเติบโต ไม้ที่กลัวว่าจะมีคนจำเขาได้ เขาตัดสินใจใช้ชื่อว่ากล้า มาทำงานที่บาร์ของบุญนำในเมืองเขาสมิง จนเขาได้เจอกับบุหลัน ไม้และบุหลันจำกันไม่ได้ แต่ไม้ก็หลงรักบุหลันตั้งแต่แรกพบ ไม้คอยปกป้องบุหลันจากคนไม่ดี และคอยดูแลรับส่งบุหลันเสมอหลังเลิกงาน เพราะหวังว่าสักวันบุหลันจะมีใจให้กับเขาบ้าง แต่เขาไม่เคยรู้เรื่องราวในชีวิตของบุหลันเลย ว่าตอนนี้เธอและปริกผู้เป็นแม่อยู่ในการดูแลของเฮียหาน และทนอยู่ในบ้านหลังนั้นอย่างยากลำบาก จนเมื่อผู้กองกระทิงเข้ามารับตำแหน่งที่เขาสมิง กระทิงก็เกิดหลงรักบุหลันเช่นกัน ด้านบุหลันเองก็เหมือนจะมีใจให้กับเขา โดยที่ทั้งสามคนจำอดีตที่เคยเติบโตมาด้วยกันไม่ได้เลย ไม้ไม่พอใจกระทิงอย่างเห็นได้ชัด ที่เขาเข้ามาสนใจบุหลัน ผู้หญิงที่เขารัก ส่วนจันทรา หญิงสาวที่คอยอยู่ข้างๆไม้มาตลอดที่ชุมโจร ก็ชัดเจนกับหัวใจตัวเองมาก ว่าเธอชอบไม้ และรักไม้แค่เพียงคนเดียว เธอพร้อมทำทุกอย่างเพื่อเขา แต่ฝันก็ดูเหมือนจะสลาย เมื่อบุหลันเข้ามาในชีวิตของไม้ และทำให้เขาหลงรักเธอ จนไม่เคยมองจันทราเกินน้องสาวเลย การมาที่เขาสมิงของกระทิง แท้จริงแล้วเขามีเหตุและผลบางอย่าง นอกจากจะมาปราบปรามเสือผาดที่คอยปล้นคนรวยตามคำสั่งของเบื้องบนแล้ว อีกเรื่องที่เขามาที่นี่ก็เพื่อจัดการกับเฮียหาน คนที่เคยฆ่าพ่อแท้ๆของของเขา กระทิงมาพร้อมกับอาคมคงกระพัน มีวิชาอาคมหนังเหนียวไม่แพ้กับเสือผาด จอมโจรที่มีเป้าหมายจัดการเฮียหาน ก็มีวิชาอาคมไม่แพ้กัน แต่เหนือสิ่งอื่นใด เฮียหานที่พยายามผลักดันตัวเองขึ้นมาเป็นใหญ่ และครอบครองเขาสมิงได้ ก็มีวิชาอาคมเหนือกว่ากระทิงและไม้ หานพร้อมที่จะจัดการกับคนที่ขวางทางเขา โดยมีก้อนเป็นลูกน้อง ที่พร้อมช่วยเขาทุกอย่าง เพราะเฮียหานเคยช่วยชีวิตและเลี้ยงดูเขาไว้ โดย character ของตัวละครคนที่หนึ่ง เกรท วรินทร รับบทเป็นกระทิงหรือสันติ ตำรวจหนุ่มอนาคตไกล ผู้กองสายโหดที่ย้ายมาประจำที่เขาสมิง เมืองที่ขึ้นชื่อเรื่องโจรชุกชุม กฎหมายไร้อำนาจ ชาวบ้านถูกกดขี่ข่มเหง ภายใต้อำนาจมืดที่ไม่มีใครกล้าต่อกรของเฮียหาน คนที่สอง น้ำตาล พิจักขณา รับบทเป็นบุหลันหรือกำไล นักร้องสาวประจำบาร์บุญนำ ผู้หญิงที่ภายนอกดูสดใสร่าเริง แต่แท้ที่จริงมีความลับบางอย่างที่ซ่อนอยู่ คนที่สาม เต้ย พงศกร รับบทเป็นไม้ เสือผาด กล้า ชายหนุ่มผู้มีความหลัง และชื่อจริงที่ไม่อาจเปิดเผยให้ใครรู้ ไม้คอยทำหน้าที่ดูแลปกป้องบุหลันด้วยความรัก ท่ามกลางการต่อสู้ของวิชาอาคม ตำรวจตงฉินผู้ไม่เคยเกรงกลัวใคร และเสือผาด โจรน้ำดีที่คอยช่วยเหลือชาวบ้านเขาสมิงมาตลอด และคนที่สี่ แพร์ พิชชาภา รับบทเป็นจันทรา หญิงสาวที่รู้ตัวตนที่แท้จริง และแอบหลงรักเสือผาดมาตั้งแต่เด็ก และพร้อมที่จะทำทุกอย่างเพื่อเขา ไม้ นักบุญในคราบโจร กลายเป็นคู่ปรับของกระทิง นักเลงในคราบมือปราบ จากอดีตเพื่อนรัก ที่ต้องกลายมาเป็นศัตรูหัวใจ แต่สุดท้ายจุดหมายปลายทางเดียวกัน แต่แตกต่างกันเพียงจุดยืน และเรื่องของหัวใจที่สุดท้ายก็มีเพียงหนึ่งที่จะครอบครองหัวใจของบุหลัน เรื่องของหัวใจก็ต้องเร่งทำคะแนน เรื่องคนชั่วก็ต้องรีบจัดการ ติดตามชมกันได้ในละครเรื่อง มือปราบมหาอุตม์ทุกวันจันทร์อังคาร เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีทางช่องสาม ออกอากาศตอนแรก วันจันทร์ที่ สิบสอง มกราคมค่ะ ชอบก็กดถูกใจ ใช่ ก็ช่วยกด subscribe หรือกดติดตามให้ Kwang ด้วยนะคะ และคลิปต่อไป Kwang จะทำเรื่องอะไร รอติดตามรับชมกันได้เลย